วันที่ 20 กรกฎาคม 2563 โอนแน่นอน คน 3 กลุ่มนี้รอรับเงินได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านเพจจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ว่า มาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางจากผลกระทบที่เกิดจากไวรัสโควิด -19 รายละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน ขณะนี้ได้รับการยืนยันจากกรมบัญชีกลางแล้ว จะดำเนินการจ่ายเงินภายในวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 นี้แน่นอน โดยการจ่ายเงินจะเป็นการจ่ายครั้งเดียว 3,000 บาท ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้ง 3 กลุ่ม รวมทั้งสิ้น 6,781,881 ราย แบ่งเป็นเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจำนวน 1,394,756 ราย ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุจำนวน 456,596 ราย และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน 1,330,529 ราย ก็ขอแสดงความยินดีกับกลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่มนี้ด้วยนะคะ ที่ในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้จะได้รับเงิน 3,000 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ